น่าจะเป็นไดเมนติน่าฮะ ตัวที่ใหญ่มาเหอะมาอันนี้มันไม่ได้ตายนี่มันกำลังนอนอยู่ น้องเขากำลังนอนอยู่ ขอบินเข้าไปใกล้ๆ อย่าเพิ่งตื่นอย่าเพิ่งตื่น ตื่นแล้ว บินใกล้ไม่ได้ตื่น น่าจับซะเหลือเกิน เป็นมิตรไหม เราจะโดนกระทืบไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ไอ้ม้าตัวนี้ อยากเป็นอาหารนกหรือไง เราต้องไป หา Crystal Crystal เพื่อที่จะทำกล้องเราจะได้แบบ ส่องดูเลเวลสัตว์ได้ รู้สึก stamina น้อยนิด300ลืม up เจอ airdrop เจอ airdrop เราอยู่ใกล้สิ่งที่เรียกว่าอันตราย มันอยู่ตรงนั้น เดินขยุ่มขย่ำอยู่ เราต้องค่อยๆย่องเข้าไป เพื่อที่จะไปเก็บ airdrop สีเหลือง ซึ่ง มันกำลังทำหน้าจ้องไปที่ airdrop นั้นอยู่ ไง กดตัว X ดอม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  ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรไปต่อกรกับมัน ไปใกล้ๆ เฮ้ยได้อะไรเนี่ย มีเหล็กเยอะตรงนี้เอ้ยงู ปั่นได้ ขอปั่นหน่อยนะ โอ้โหหางฟาด ไม่ใช่งูธรรมดา ไม่ใช่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่มันเป็นโบอา นี่ มันเป็นอาหารนกใช่ ตอนนี้ต้องอัพ stamina แล้วแหละ นกเราเริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้วครับจากการ level up ปราบได้แม้กระทั่งงูไปดูมังกรหน่อยสิ หยุดก่อนนะเจ้ามังกร ฉันแค่จะมาหา Crystal เพราะฉะนั้น อย่าทำอะไรฉันเลยนะ โอ้เจอสัตว์แปลกๆครับ ผมไม่เคยเจอเหมือนกันไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร Crystal น่าจะอยู่แถวนี้บนภูเขา ซากโครงกระดูก ร่องรอยของอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่มันต้องมี สัตว์ ที่ตัวมหึมา อ๋อเป็นแร่ flower ครับตัวนี้ เก็บไปก่อน ต้องได้ใช้แน่นอน เฮ้ยเรามีชุดเกราะเหล็ก ลืมใส่ เกราะนี้เราเสื่อมสภาพไปละ เกราะเหล็กที่เราเก็บได้จากซากเรือปรักหักพังนะครับ นั่นมันไอตัวร้ายนั่นอีกแล้ว มันจะมีสัตว์อันตรายเยอะ ไหนล่ะ Crystal นี่ไงเจอแล้วครับ Crystal อยู่บนเขาจริงด้วย นะอยู่กับเหล็ก แต่เราต้องระวังเฮ้ย นี่คือด้วงครับด้วงไม่เป็นอันตราย ต้องระวังมังกรหน่อยนะฮะ ก็ต้องใช้ pick metal pick ในการขุด Crystal นี่ ได้แร่ flower ไอ้ mushroom แร่ mushroom มาเลย ปึ๊บ คราวนี้แหละเราก็จะได้รู้ว่าสัตว์อะไรเป็นอะไร มาที่ spyglass นี่เขามาใช้ Crystal 2อันในการทำนะครับ ลากมาใส่ตรงนี้ กดดู นี่2ไว้ละ มังกรหายวับไปต่อตา ตัว X เพื่อหยุดนก โอ้มังกรเพียบกันเลย ไวเวิร์นะ ตัวตาไฟ ออกไประยะห่างๆนิดนึง อะไรอะ ไพโลเมนี่ แกต้องโดนฉันจับแน่ฝากไว้ก่อน ตัวอะไร แกเป็นตัวอะไร มาถึงบ้านอันมินิมอลของเราแล้ว อันนี้เก็บครับได้เวลาขยายบ้าน อัปเกรดให้เป็นไม้ จะรื้อถอนกัน ไงดี ผมจะสร้างเป็น6x6 ก่อนแล้วกันนะ สิ่งที่เราต้องทำคือโต๊ะครับ ชื่อว่า สมิธตี้นะครับ เราใช้เหล็กที่เราเผามา5ก้อน โอ้ มี skin นะครับ สามารถเอา point ที่ออนไลน์ไปซื้อของได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูวิธีใช้ point ซื้อ อย่างตัวนี้กด F1 ผมจะซื้อไม้นะครับทำเป็นบ้านไม้ขัดไม้ F1 แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ว่า wood 1,000 EA 1,000 ชิ้นนะครับ เราติ๊กตรงนี้ ราคา price 1 1 เท่ากับ1 point นะครับ point ก็คือนี่เลย point ผมมี296 point ตอนนี้ หา point ได้จากไหนก็คือการออนไลน์ไปเรื่อยๆ point ก็จะขึ้นเองนะครับ เอาไม้มาก่อน 1,000 เอ้ยเอามาสัก 2,000 ก็ได้ มา เขียนเลขตรงนี้ เอา 3,000 แค่3 point ไม่สะใจเอา 5,000 ดีกว่า ว่าเรากำลังจะทำบ้านไม้กัน ปั๊บ นี่ ก็จะได้ไม้มา 5,000 เราต่อเติมบ้านต่อนะ ขาดไฟเบอร์อีก ไฟเบอร์ก็คือเราเก็บจากพุ่มไม้แบบนี้ หรือไม่ก็ใช้ เกี่ยวนะครับ sickle ไม่ใช่ซิว ใช้เหล็ก 18 wood high เชาะ เราก็จะได้ไฟเบอร์ในจำนวนที่เยอะ ขึ้นนะครับ6 คูณ 4เอาเท่านี้ก่อน6 คูณ 4วอล กำแพง ประตู จะสมบูรณ์แล้วบ้านของเรา ของบ้านนี้ต้องการเป็น wall glass นะครับ ประตูใสประตูแบบใส ซีเมนต์ crystal crystal เรามี ซีเมนต์นี้ เราต้อง craft โต๊ะบดก่อน ในตัวนี้มันคือชื่อว่า mortar ซีเมนต์ต้องใช้หิน กับ คิตินเคราตินในการ craft หรือว่าเปลือกแมลงนั่นเอง เปลือกแมลง กระดองแมลงครับ ที่ไหนเนี่ยตัวนี้ เคราตินก็ได้ ก็จะขึ้นให้เรา craft ละซีเมนต์ ก็จะเอามาทำ กระจกกัน ต้องการแค่4อันในเบื้องต้นนะครับ เพื่อที่จะเอามาเป็นกำแพงกระจกก่อน อุ้ย วางผิด เนี่ย แตกเลยกำแพงฉัน ไม่เป็นไรครับ สงสัยถ้าอยากจะเป็นกระจก ก็จัดกระจกให้เลยครับ กระจกจะง่าย บ้านแบบ modern นะครับกึ่งไม้กึ่งกระจก ก็ ceiling stair นี้ได้ใช้ เป็นบันได ตัว R ตัว R ตัว R ลักษณะนี้ครับ อันนี้น่าจะ ดูโอเคกว่า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ บันไดแล้ว แล้วก็ปูพื้นด้วย ceiling 21 เลย railing railing เราจะการตกด้วย railing นะ กดตัว R ไป โอเค ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้ว ฝนก็ยังตกอีก ต้องจอดให้มันดีๆหน่อยสิ อย่างนี้ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้หลังคาแล้วอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ